ก่อนที่จะรณรงค์สร้างการรับรู้และการเรียนรู้การเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือ
เปิดงานโครงการส่งเสริมการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ปีพ.ศ. 2568 ในวันนี้ 140,000 ไร่เศษ โดยมีเขตการปกครองทั้งหมด 7 จำนวน 4,614 ครัวเรือน มีพื้นที่ทำการเกษตรจำนวน 1 ส่งเสริมการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในครั้งนี้ มีเกษตรกรและประชาชนจากทุกและแก้ปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตร เพื่อให้เกษตรกรได้เรียนรู้และนำนวัตกรรมและเทคโนโล
ปีงบประมาณพ.ศ. 2568 ขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานอากาศเป็นประจำทุกปี โดยมีสาเหตุหลักมาจากการเผาไหม้ในพื้นที่โล่งและพื้นที่การเกษตรส่วนหนึ่ง มักจะเผาวัสดุการเกษตรในพื้นที่เพื่อเตรียมแปลงในการเพาะปลูกในฤดูกาลถัดไป การเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยการสร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกร มีความตระหนักถึงความสำคัญในการร่วมมือในการบริหารจัดการพื้นที่การเกษตรกรมส่งเสริมการเกษตรจึงได้มอบหมายให้สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยนาท
ท่านเกษตรจังหวัดชัยนาทครับท่านนายอำเภอสรรพยา หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ผู้มีเกียรติและพี่น้องประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมทุกท่านครับ กับผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติ อย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดเวทีรณรงค์ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือเรียกว่า Green Day ครับเป็นการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจให้เกษตรกร ตระหนักถึงผลความเข้มแข็งให้กับชุมชนเกษตร เพื่อให้สามารถลดปัญหาการเผาในพื้นที่เกษตรด้วยการใช้เทคโนโลยี และขอให้การจัดกิจกรรมดังกล่าวบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการรณรงค์สร้างการรับรู้และการเรียนรู้การเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ค่ะ ลำดับถัดไปนะคะจะขอเรียนเชิญนะคะท่านรองผู้ว่านะคะได้ยืน 2 1ขอทุกท่านยืนขึ้นค่ะ ค่ะก็ เดี๋ยวยังไงนะคะรบกวนยืน ลำดับถัดไปนะคะจะเป็นเกษตรกรหรือบุคคลทางการเกษตรและสถาบันเกษตรกรดีเด่นระดับจังหวัดประจำปีจากอำเภอหนองมะโมค่ะ อันดับที่3ค่ะคุณลีศรีกรดจากอำเภอหนองมะโมค่ะ อันชัยพิพัฒน์ จากอำเภอสัพยาค่ะ อันดับที่2เด็กหญิงภัควรรณแก้วกันจากอำเภอสายบุรี อันดับค่ะ อันดับที่เดี๋ยวแบ่ง 3กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนวัดสมอ
ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยข้าวชัยนาทค่ะ
ค่ะถัดไปค่ะท่านนันทนาพุทธเกษตรที่7ชัยนาทค่ะ
ค่ะและท่านสุดท้ายนะคะท่านชมพูนุชหนองทองนะคะหัวหน้ากลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัด
อำเภอวัดสิงห์สัพยาสายบุรีหันคาหนองมะโมงเนินขาม นะคะก็ระหว่างนี้ก็ เสร็จตามภาพต่างๆนะคะ สื่อถึงวันนี้นะคะ Green Day ของเรานะคะเขียวชอุ่มไปด้วย ต้นไม้นะคะ และอีกหนึ่งชิ้น เป็นผลิตภัณฑ์นะคะของชุมชนนะคะ ไหนเกษตรกรท่านอื่นหนูไปได้ลูก หนูไปได้
ยังเกษตรแปลงใหญ่
เกษตรธงสีเขียว
ธงสีเขียวค่ะ
ธงสีเขียวมารับที่น้องเตยคนงานบุรีกับหนองมะโมงย้ำอีกครั้ง
ค่ะ
ที่ทางโน้นมาสิงห์นะคะขอสัพยา15 คน
ใช่ค่ะฐานที่3นะคะจะอยู่เต็นท์ด้านนอกนะคะ พาเก้าอี้ของตัวเองไปด้วยนะคะ
ถัดไป
ไปมอบฟางข้าว
ฝากเกษตรบ้างก็ได้
ประโยชน์ในรูปแบบต่างๆผลิตภัณฑ์เอาไปเพาะเห็ดเอาไปทำอาหารสัตว์ไปทำอาหารสัตว์แล้วเราจะได้ความสุขว่า แล้วก็อันนี้นำเสนอเพิ่มเติมนะคะ
ถ้าคนโดนต่อยก็เป็นอาพาธเลยป่ะ
เราให้ติด เดี๋ยวเอาไปหมัก
มีตลาดรองรับ ทั้งในประเทศต่างประเทศไทยใช้ไทยใช้